ขึ้นเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็น
เอาตั้งแต่แรกสิตั้งแต่แรก
ทุกคนนะคะเวลาเกิดอารมณ์ไม่
เดี๋ยวนี้
ให้เกิดอารมณ์
ทุกคนเกิดอารมณ์
เกิดอารมณ์เสียใจเศร้าหรือว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะก็มันเกิดจากตัวเรา
เหี้ย แม่ผมก็ต้องมีอะไรเก็บอยู่ในใจเต็มหน้าเลยเต็มหน้าเต๋าเลยเมื่อกี้ปล่อยมาเลยว่าเต็มหน้าเต๋าเลยอ่ะ คุณลักษณะอย่างนี้ไม่เตี้ยแล้วล่ะคุณสูงมาก แค่นี้ก็ต้องภาคภูมิใจแล้ว
ปกติเอลซ่าเนี่ยเขาจะวิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
พลังกำลังใจ
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาพูดว่าให้กำลังใจนะ ใช่ฮะ
ใช่ไหม อดีตกับปัจจุบัน เราเคยแล้วนี่
ไม่ต่างกันครับผม
ด้านไหนไม่ต่างด้านไหน
ไม่ต่างกันด้านความสูงฮะ แล้วก็ความเร็วอาจจะช้าลงหน่อย
โอ้
แต่ว่าระยะทางก็เร็ว
บอกแฟนๆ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 หน่อย
ขอกำลังใจหน่อยครับ
อ่ะขออีกแล้ว ให้เขาฟังไงว่าเป็นยังไงเขาจะได้รู้เพราะเขาไม่มีโอกาสได้เล่น ไม่ต้องกลัวถ้าขึ้นมาต้องอยู่เฉยๆบางทีมันอาจจะเป็น
ผิวครับ
acting อยู่ความสูงลงมาอยู่
ใช่ครับ acting ไม่ค่อยกลัวความสูงเท่าไหร่ จริง
โอ้โห
เจ็บไหมพี่ ไม่ตีนแตกเลย
ไม่เบรกเลยอ่ะ
ไม่เบรกเลย กลัวอะไรผมว่าเนี่ย
อ่ะ
ครับผม
เราเป็นโอกาสแล้วนะ
ไอ้ถูกไหม
นกสองหัว
ไม่มีในโลก
ไม่มีในโลก ไม่ใช่อะไรไม่ใช่นกจำนวนให้มันครบสองหัว
โอเคครับ
ไม่ใช่องคุลิมานที่พระพุทธเจ้าไปหา ใช่ไหมนิ้วหัวไม่มือมาไม่ได้นะไปไม่ได้คิดเยอะไปทำไม
ก็ คุยกับคนที่ใช่ครับ ถูกไหม
เสียงอะไรแว่วๆมาจากไหนไม่รู้ เรายืนคุยกับสาวอยากให้ใจ
ครับ
ตรงกันต้องทำไง ต้องขยับไปนิดนึง
อ๋อ
ตรงแล้วอย่าคิดเยอะ
โอเค
อย่าคิดเยอะ
ได้
นี่คุยกันที่ใช่
วอร์ม
วอร์มต้องวอร์ม วอร์มนะ เอากินหน่อยกินหน่อย ไปต่อไปไปต่อไปได้หนึ่งแล้วดีใจหยุดอยู่นั่นเลยนะไม่ไปต่อนะฟังดีๆเอาดีๆนะ
ครับ
ย้ายไม่อยู่แล้ว ขยับก็ตรงหมดแล้วเนาะเราไม่ต้องซ้ายไม่ต้องขวาเพราะมันเป็นเงาเราอะ
ครับผม
นะครับสะท้อนเรานะลงนะลงนะ คิดเยอะไปไหม
ไม่ได้คิดเลยครับเมื่อกี้
ไม่ได้คิดไปต่อไปต่อฟังดีๆนะ
ฮะ
เที่ยวเดียวนะ
ครับ
อายุ วันนะสุขะพละอะไรมีแต่จะเพิ่มขึ้น พูดได้พูดได้
อายุ วรรณะ สุขะพละ อะไรมีแต่จะเพิ่มขึ้น นะครับ
ใครถามใครเนี่ย
คำถามถามพี่ใช่ไหมครับ
ใครถามใครกันแน่เนี่ยบอกว่าเที่ยวเดียวไง
อายุครับ
หมดเวลา คุณเป็นสร้างกำลังใจคนอื่นเลยนะเนี่ย
ต้องเข้าสนิม
เข้าสนิมหน่อยนะอ้าวหนึ่งข้อลงมา เป็นยังไงจอย นี่เขาพูดมาใหม่ได้สามเลย
จอยรู้สึกว่าเขาสองคนคิดถูกแล้วให้จอยเป็นหัวหน้าทีม
เราอยู่ทีมเดียวกันนะ
อ้าวเหรอคะ
เอ๊ะ มาก้มหน้าทำไม
ครับ
ก้มหน้าไม่ว่า ตกลงคุณจะได้เท่าไหร่ดีเนี่ย
ตอนนี้ผมเนี่ยเหมือนกับเป็นทีมเยือนอ่ะ ทีมเหย้าอ่ะ
เหมือนมาบ้านเขาอ่ะตอนเนี้ย
ใช่
แล้วกองเชียร์ก็เหมือนกันน่ะปรารถนาอย่างเงี้ยจะไปทำให้กองเชียร์ผิดหวังหรือไม่สิ่งที่มันอยากได้คือให้ได้เท่าไหร่
มาแข่งบอลบ้านเขาอ่ะ
จะได้เพื่อเสมอทันที จะได้หรือไม่ หรือก็เพื่อจะไปสูง
จะขับเสภาต้องกดรีโมทก่อนหรือว่าเสียบกุญแจก่อน
ขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือ
เสภาคืออะไรวะ
ใจเย็นๆคุณเจ็บ เราอย่าเพิ่งส่งเสียงใดๆ บอกตามเหตุผลจากเขาเพราะอะไร
เสภาคืออะไร
เสภาคืออะไรยังไม่รู้เลย
บอกแล้ว
บอกอะไร กดรีโมท
บอกว่ากดรีโมท
เพราะอะไรเอาในใจคุณคิดว่าเพราะอะไร
ถ้าเสภาคือรถก็ต้อง
งั้นเดี๋ยวแล้วคุณจะขับเสภาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ในใจคุณคิดว่าคุณจะขับเสภาไปไหน
กลับบ้านมั้ง
คุณก็เลยพูดกับเสภาว่า
กดรีโมทก่อน
กดปั๊บแล้วก็พูดกับเสภาว่าเสภาไป กลับบ้านกัน ใช่ไหมได้ยินไหมขับเสภาเนี่ย
ไม่ เอ้า
ขับร้อง
ใช่
เสภา
คุณรู้อ่ะ
ไม่ใช่แค่กูรู้เขารู้กันหมด ทุกคนกดเยี่ยมนะครับ
เอาคือขับเสภาคือรถใช่ไหมครับ
โอ๊ย ตอนนี้เขาได้ศูนย์ คุณต้องการแค่หนึ่งเพื่อเสมอนะครับ คุณยังไม่ได้นะครับ ทุกคนก็มีความสุขมากคุณต้องการแค่ขยับนะ
ขยับมันก็ตรงเหมือนกัน
ขยับไปไหนนะก็ตรงหมดเพราะมันเป็นเงาของเรานะตรงนั้นก็ตรงไปต่อไปได้หมดแล้วนะฮะมาดีๆนะอายุ วันนะสุขะพละเคยได้ยินไหมเนี่ย ของคุณนะ
เคยได้ยินตอนเข้าสวด
อะไรมีแต่จะเพิ่มขึ้น พูดได้พูดได้
อายุ วันนะ สุขะ พละ อายุ วันนะก็เพิ่ม สุขะก็เพิ่มได้ พละพละกำลังเพิ่มได้ มันเพิ่มได้หมดเลย
เรื่องของเราอายุก็เพิ่ม ความสุขอะก็เลยเพิ่มอีกนะ
พละกำลังใช่ไหม
นะ สุขะวันนะก็ได้
วันหน้าเพิ่มได้
มีวันนะจากนี้ก็มีอีกหลายวันนะได้อีก พละก็เพิ่มขึ้นอีกมีที่ไหนล่ะมันจะเพิ่มได้มันเพิ่มไม่ได้มีแต่อายุเท่านั้นที่จะเพิ่มขึ้นลงมา
อ๋อ
โอ้
พละกำลังเพิ่มไม่ได้เหรอ
แล้ว
ต่อแล้ว แม่เมา
พละกำลังมันเพิ่มได้แต่มันก็มีลดลงได้ไง
อ๋อใช่
อายุมันขึ้นอย่างเดียว ไปต่ออายุวันนะสุขะหมดเวลา เป็นหนึ่งคนที่ทำร้ายจิตใจผู้คนจำนวนมากในห้องนี้แม่ทุกคนบอกศูนย์ศูนย์ศูนย์แต่ชนะ โอ้โหไส้ติ่งนี้ออกฤทธิ์แล้วอ่ะก็จะเป็นไส้เอกแล้วอ่ะ
โอ้ตอนนี้ติ่งกำลัง
โอ้โห ติ่งกำลังเติบโตเลย
เปลี่ยนร่าง เป็น
โอ้โห
ลำไส้ใหญ่
อ้าวลงมา โอ้โห
ครับ
เอาจริงเหรอแชมป์
กดเสภาชอบมากเลย กดรีโมท
แล้วขับไปด้วยอ่ะ
ขับไปด้วย
ขับไปไหน
ขับไปยิงนกสองหัว
โอ้ยคนใจบาป ไม่รู้ไม่รู้นะเด็กรุ่นใหม่ก็รู้ขับเสภาที่ครูบาอาจารย์มานี่นะ
เดาเลยอะว่า
นั่นแหละ
รถเลยอะ
เขา
มีรีโมทมา
ถามจริงได้เรียนหรือเปล่าตอนเด็ก
ฮะ
ได้เรียน
เอาจริงนะ
เดี๋ยวพูดถึงเสภา
เรียนแต่น้อย
ไม่เรียน
หนังสือเสภา
เรียนหนังสืออะ
เรียนแต่ไม่สูง
อ้าวเป็นผู้ชนะเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
2-0 แล้ว
2-0